สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับเซลล์นุ Used car อีกแล้วนะครับ วันนี้นะผมก็จะเอารถนะครับ เชิงพาณิชย์นะครับ เป็นรถตอนเดียวนะครับ มาให้ลูกค้าชมบ้างนะครับ ตู้ทึบนะครับ เป็นรถตู้ทึบตอนเดียวนะครับ ตอนเดียวหรือตอนเดียวตู้ทึบนะครับประมาณนี้นะครับ เป็น ISUZU D-MAX นะครับ 1.9S นะครับ ปี 2021 เลยนะครับ ตัวนี้นะเป็นสีที่วัยรุ่นชอบเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นสีออกสีเทาแลมโบนะ ลูกค้า นะครับเห็นไหมสีออกเป็นเทานะครับ หรือเขาเรียกเทาแลมโบนั่นเองนะตัวนี้นะ จามขออนุญาตจามนะครับ ขออนุญาตจามอีกสักที นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่หารถอยู่นะ ป้ายแดงไม่มีมาทางนี้ได้นะครับ นี่นะครับแม็กใหม่ยางใหม่อยู่แล้วนะ ตัวนี้นะลายนี้ไม่ชอบเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางอื่นให้นะครับ อันนี้ใส่เพื่อให้ลูกค้าดูนะ ครับ ลูกค้าเนี่ยเห็นไหมกระจังหน้ามันสวยมากเลยนะปีนี้นะครับ นะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจมาชมรถมาดูรถหรือสอบถามข้อมูลก่อนได้นะจ๊ะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะลูกค้าเห็นไหม รถปี 2020 21 นะครับ 549 1.9S นะครับโอ้โหสวยน่าดู นะครับ ลองดูภายในนะครับ นี่นะครับ ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ <coughs> นะครับแต่กุญแจธรรมดาเนาะตัว S จะพวกรถตอนเดียวจะเป็นกุญแจธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เลขไมล์ 25,000นะครับ ลูกค้า ไมล์แท้นะครับ ไม่ได้กอไมล์เนี่ยรถปีพวกนี้ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับ มี warranty ศูนย์อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าภายในใหม่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เหมือนได้ป้ายแดงนะครับ เนี่ยดูสีรอบๆคัน ให้ดูสีนะครับ ไม่มีรอย นะครับ สีเดิมๆจากโรงงานนะครับ คนหล่อเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับ เซลนุนะ 089 นะครับ 515 4102 นะครับ หรือเอาเบอร์ผมไป add ไลน์ได้เลยนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมทักเข้ามานะครับ รถมาไวไปไวแน่นอนนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ISUZU D-MAX 1.9S นะครับ ปี 2021 นะครับ ตัวสีเทาแลมโบตัวนี้นะครับ อยู่ไม่นานแน่นอน ไปไวแน่นอนนะครับ ราคา 549,000 บาท นะครับ พร้อมตู้นะครับ ตู้ทึบใหม่นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ พร้อมเดี๋ยวเสริมแหนบให้ด้วยถ้าอยากได้นะครับ ลูกค้าท่านใดอยากเสริมแหนบแจ้งได้นะ เดี๋ยวผมจัดเสริมแหนบให้ฟรีด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับทีนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ